อยากรวย อย่าพูดคำนี้ สวัสดีค่ะครูดานิชีวิตเนรมิตได้ด้วยกฎแรงดึงดูดมาแล้วนะคะ วันนี้ครูดานิจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆคำพูดดีๆ ที่ไม่ควรพูดในชีวิตของเราค่ะ ถ้าคุณอยากรวย คุณอย่าพูดคำนี้คำว่าไม่มีเงินนะคะ เพราะคำว่าไม่มีเงินเป็นคำที่แสดงถึงความขาดแคลนให้เปลี่ยนมาพูดคำว่าฉันมีเงินเหลือเฟือ นะคะ ให้เปลี่ยนมาพูดคำว่าฉันมีเงินเหลือเฟือ เพราะคำว่าไม่มีเงิน ถ้าคุณพูดคำว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินออกไป เท่ากับคุณได้ส่งคลื่นความขาดแคลนออกไปในจักรวาลค่ะ พอคุณพูดคำว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน จิตใต้สำนึก สมองและจิตใต้สำนึก จะบันทึกไปทันทีว่าอ๋อเขาต้องการไม่มีเงินนะจักรวาลนะคะกฎแรงดึงดูดเขาจะทำงานทันที เขาจะส่งสถานการณ์การไม่มีเงินมาให้คุณเรื่อยๆเรื่อยๆสม่ำเสมอ เพราะคุณพูดว่าไม่มีเงิน แสดงว่าคุณต้องการไม่มีเงิน เห็นไหมคะ ถ้าคุณอยากรวย อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ ให้เปลี่ยนมาพูดคำว่าฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีเงินเหลือเฟือ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เปลี่ยนคำพูดคุณเสียเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณอยากรวย แล้วเจอกันใหม่ค่ะกับครูดานิชีวิตเนรมิตได้ด้วยกฎแรงดึงดูด